เอาละคือวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ขายดินแล้วกันนะผมลอกนาขายดินนะวันนี้มีคนสั่งดินประมาณห้าเที่ยวนะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับกับ เจ ซี บี คันนี้นั่นเองแล้วกันนะครับผมห้าเที่ยวห้าเที่ยวท่านผู้ชมไป โอ้โหกว่าจะได้แต่ละเที่ยวนี่นานมากๆเลยนะ มีลูกค้าสั่งดินห้าเที่ยวนะครับแหมโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมลอกนาครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะขับเร็วๆละ ลอกนาลอกนาลอกนาครับลอกนาเปิดฤดูกาลลอกนาไปที่เรียบร้อยนะครับผม เปิดฤดูกาลไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะชิวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมไปครับผมไปครับนี่ครับลอกนาชิวๆครับผม แหมโอเค เออเวลาดึงต้องเนียนๆนะครับผม ดึงเนียนๆดึงมาเนียนๆหันหลังให้แดดแบบนี้ดีนะครับมันจะได้ไม่ร้อนนะครับผม เย็นสบายนะครับ นี่แหละ โอ้บางที่ก็บางบางที่ก็หนา เดี๋ยวดินไปขายนะครับผม เดี๋ยวพาดินไปขายในไร่ข้าวโพดนะครับผมนี่เป็นไงโอ้ย ไร่ข้าวโพดไร่ข้าวโพดไปไปไปท่านผู้ชม เราไม่ต้องใส่เยอะครับถ้า ถ้าเราขายดินอ่ะ เราอย่าไปใส่เยอะครับ เมื่อไหร่เราจะมีเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านวะแม่งนานจังวะเงินเนี่ย ทำไมเงินมันนานจังวะ แล้วประเด็นเลยคืองานผมเลือกเป็นระดับไฮด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> แม่งโคตรยากนะบอกไว้ก่อนนะ มันมันไม่ยากหรอกแต่มันทำนานนะครับผม กว่ามันจะผ่านอ่ะ อืม ไป เราอย่าเพิ่งไปเก็บสะอาดนะครับท่านผู้ชมก็ ขุดๆไปก่อนลอกๆไปก่อน ประมาณนี้ก็น่าจะเทได้แล้วมั้ง เดี๋ยวไปปั้นคะนายเขาก่อน ไปไปครับไป ไปครับไปโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งนะท่านผู้ชมนะ ไปครับไปชุบโอ้โหมึงไม่วิ่งเลยวะอะไรวะเนี่ย อะไรของพี่เนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปขายดินกันดีกว่าผมไม่เต็มเลยว่ะ นี่แหละอู้โอ้โหลืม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  โทษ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  ไปครับไม่เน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 ่เป็นไงเป็นไง อุ้ย โทษทีละกัน โอเคเดี๋ยวขายดินกันนะครับท่านผู้ชมครับไปครับไปโอ้มีสนามกระดานกระดานเลื่อนด้วย กระดานลื่น เยสเยสอันนี้กองดินนะครับ เนี่ยอนาคตอะ บอกไว้ก่อนอนาคตมีแน่ท่านผู้ชม มีแน่งานแถวเนี้ยผมผมไม่เชื่อหรอกว่า construction เขาจะทำแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราถอยนะครับ คือขายดินครับขายดิน ป่าข้าวโพดครับขายดินในป่าข้าวโพดครับ เทดินในป่าข้าวโพดครับผม ฮะ ป่าข้าวโพดแรง ป่าข้าวโพดแห้งหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหมันแห้งแล้งจังเลยวะ โอเค แล้วจะถอยมาทำไมวะ ปุ๊บก็เดินหน้าไปสักแล้วไอ้บ้า นี่ไงนี่ไงป่าข้าวโพดแห้งแล้งนี่ไง เดินหน้ามาสักแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ แม่ผมอยากให้แบบว่า construction ทำทำฟาร์มได้จริงๆเลยวะนะ <laughs> จะมันขนาดไหนวะเอารถขุดมาทำฟงทำฟาร์มอะไรเงี้ยดัมไปเลยดัมไปเลยขายออกครับผมขายออกไป สี่พันสี่นะผมแม่หนึ่งเที่ยวสี่พันสี่ไม่ใช่สี่พันสี่บาทนะไม่ใช่บาทนะ สกุลเงินไม่ใช่สกุลเงินบาทนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นปั๊มนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเล็กน้อย โอ้ยนี่กองดินนะครับ โอ้โหถนนนี่ก็แตกหักไปหมดเลยเนาะ แหม่ลูกพี่เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปปั้นคะน้าให้เขาก่อน อ่ะปั้นคะน้าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้โหดูการลอกเลยมันลอกให้มันสะอาดเนี่ยมันยากนะครับผมดูดิ เออมันก็ได้แค่นี้แหละเนาะมันทำทำยากอยู่เหมือนกันนะ ทำให้มันสะอาดนะแต่ถามว่าทำได้มันก็ทำได้อะมันก็ทำมันก็ทำได้หมดเลยเนาะ อืม ทำให้มันสะอาดมันก็ทำยากอยู่นะ มันมันมันทำยากมากครับท่านผู้ชม ถ้าจะทำแบบสะอาดกริบเลยนะ โอ้แดดแม่งจ้าชิบหายเลยดูดิ คือมันจ้ามากเลยอ่ะ คือแดดแบบนี้กับแบบนั้นคือคนคนละเรื่องกันเลยแบบนั้นคือมืดมากนะครับ แล้วดินแบบนั้นจะออกดำๆนะครับ ดินเนี่ยไปคนละโทนกันเลยอะนะครับผม เอ้ย เอ้ย มามามาทีนี้เราตักดินขายแล้วจะลอกแบบนี้ด้วยโอ้โหมันก็ถึงอยู่นี่หว่า เออลอกแบบนี้มันก็ถึงนี่หว่า มาจอดไกลๆเลยก็ได้มาคุณพี่ไม่ต้องจอดใกล้ๆหรอก ดูมันจ้าขนาดไหนคุณผู้ชมดูหน้าผมดิแม่งโคตรจ้าแดดแบบจ้าจัดเลยอ่ะ มันจ้าซะเหลือเกินเลยอ่ะ มันจ้าซะเหลือเกิน ถึงเมืองนานๆตาจะบอด โอเค เดี๋ยวผมวิ่งนะผมวิ่งไปนะครับ วิ่งโอ้โหอะไรของพี่วะเนี่ยมันไม่วิ่งให้เราเลยว่ะ เฮ้ยเสียงกึกกึกกึกด้วยเมื่อกี้เสียงเทดินอ่ะได้ยินเปล่า เฮ้ยเสียงกึ่งกึ่งกึ่งด้วยเหรอมีเสียงด้วยเหรอเวลาเทดินอ่ะ ใช่เหรอหรือว่าผมฟังผิดวะ หรือว่ามันมีแบบนี้มาตั้งนานแล้ววะ ได้ทีละนิดทีละน้อยก็เอานะครับผม มาลอกนาครับท่านผู้ชมบางๆนะครับผม กี่เซนวะเนี่ยน่าจะ ประมาณสิบเซนนะครับสิบห้าเซน ถอยครับถอย เฮ้ยไอ้เหี้ยไกลเกินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไกลเกินไป เฮ้ยอย่าติดดีอย่าติดดี นี่ครับดูการล่อของเขาครับผม โอ้โหสภาพสั่งดินห้าเที่ยวโอ้โห เที่ยวขนาดเที่ยวหนึ่งยังนานเลยเนี่ย เดี๋ยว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 ไอ้นี้มาก่อน อ่าโอเคเดี๋ยวผมเอาไปขายแล้วนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปขายเลยแล้วกันเออวิ่งให้ผมสักหน่อยลูกพี่ ไปไปขายครับผม จะได้ปิดวิดีโอกันนะครับผม โอ้โหแค่นี้เองเหรอ <laughs> เที่ยวละกี่บาทวะเนี่ย แค่นี้ได้ดินแค่นี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนด่าตายดิปะโถ โดนด่าตายดิใส่แค่นี้อ่ะ เนี่ยแถวนี้แม่ผมคิดว่า อนาคตจะมีฟาร์มหรือเปล่านะอนาคตจะได้สร้างฟาร์มหรือเปล่านะ อนาคตจะแบบว่าเป็นภารกิจทำฟาร์มหรือเปล่านะมาขนาดนี้เนี่ย โอเคผมดำเลยแล้วกันนะครับ แม่ดำไม่ได้ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเฮ้ยขออนุญาตเอาข้าวโพดนะแม่งเหลืองอ่อยเลยว่ะเฮ้ยข้าวโพดเหลืองดีจังวะ ขอได้เปล่า ขอได้เปล่าอุ้ยเหลืองโอ้ยเหลืองอ่อยเลย ดูเม็ดข้าวโพดดิท่านผู้ชม ผู้ชมดูเม็ดข้าวโพดดิ โอ้ยครับผมสวัสดีครับ ไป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 